มาดูเรื่องของผลการเลือกตั้งสมาชิกสภา เทศบาลนครอุดรธานีเขต 2 กรณีแทนตำแหน่งที่ว่างนะครับ โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการปรากฏว่าผู้สมัครหมายเลข 2 นายสายชนวงใหญ่ จากกลุ่มรักเมืองอุดรได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งจำนวน 3,621 คะแนน ส่วนลำดับที่ 2 ได้แก่ผู้สมัครหมายเลข1จากกลุ่มนครหมากแข้ง นายอัครเดชแพ่งศรีสาร 3,196 คะแนน ลำดับที่ 3 ได้แก่หมายเลข 4 ว่าที่ร้อยตรีเข็มชาติวังโน 156 คะแนน ลำดับที่ 4 ได้แก่หมายเลข 3 นายสรธรสิริสวัสดิ์ 143 คะแนน ทั้งนี้เขตการเลือกตั้งที่ 2 มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 7,565 คน จากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 23,218 คน